ผู้ชายบางคนจีบผู้หญิงแป๊บเดียว ผู้หญิงอิน ไม่หาย ไม่เบื่อ แต่ผู้ชายกลุ่ม คุยเท่าไหร่ ผู้หญิงก็หาย ก็เฉย ต่างกันตรงไหนรู้ไหม ข้อแรก เขาไม่รีบขายตัวเอง ผู้ชายทั่วไปจะรีบโชว์ว่าผมดีนะ ผมพร้อมดูแลคุณ แต่ผู้ชายที่ผู้หญิงตกหลุมรัก จะคุยแบบนิ่งลึก ฟีลเท่ๆ เหมือนผมโอเคกับชีวิตตัวเองอยู่แล้ว แต่ผมสนใจเธอจริงๆ ข้อ 2 เขาไม่ยัดเยียดพลังงาน เวลาแชทเขาไม่รัวข้อความ ไม่ถามซ้ำ ไม่ถามจนผู้หญิงรู้สึกว่าต้องตอบ แต่เขาจะคุยแบบมีน้ำหนัก ส่งประโยคที่ทำให้ผู้หญิงคิดถึง ข้อ 3 เขาทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเขาเลือกเธอ ไม่ใช่ตามเธอ ผู้หญิงจะตกหลุมรักผู้ชายที่มีทางเลือก แต่เลือกเธอ ไม่ใช่ผู้ชายที่ไม่มีทางเลือกเลยต้องเกาะเธอ ข้อ 4 เขารู้วิธีการชวนคุยแบบสะกิดใจ ไม่ใช่เอาแต่ถามว่าทำอะไรอยู่ กินข้าวยัง แต่เป็นประโยคที่ทำให้ผู้หญิงอยากคุย ไม่ใช่ต้องคุย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุยกับผู้หญิงแล้วเธอไม่อิน ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดี แต่เพราะคุณยังไม่รู้วิธีทำให้เธอรู้สึก เหมียวมีไฟล์สอนเปลี่ยนจากผู้ชายธรรมดากลายเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์จนผู้หญิงหยุดคุยด้วยไม่ได้ ราคาเริ่มต้น 300 บาท หรือให้เหมียวช่วยดูเคสของคุณแบบเฉพาะตัว ราคาเริ่มต้น 500 บาทค่ะ